ยืนดูครับยืนดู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 เฉยๆ ถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
แชะ
ไปดูรอบบ้านนะมันเข้าไปในบ้านหรือเปล่าไม่ต้องอยู่ข้างหน้าเลย
ที่ damage โคตรแรงเลยเต้ ต้องถ่ายรูปอะ
ไอ้ใต้ดูรอบบ้านไม่ได้เหรอเนี่ย
ไปช่วยกันดูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยมันให้กูดูคนเดียวไอ้บ้านใครอะ
ไม่ข้างในบ้านอ่ะระวัง
มันบ้านกูหรือไงเขา
ถ้ามันไปในบ้านมันก็ชิบหายแล้วเว้ยพัง
เนี่ยมันตีบ้านมึงอยู่เนี่ย
เหี้ยมาในบ้าน
สวัสดีพี่ชาย
โอ้มึงยิง
เฮ้ยเขามึงก็แรงเหมือนกันนี่
แอะ ไม่แรง
แล้วเมื่อกี้ damage ใคร ไม่ใช่กูแน่ๆกูยิงไม่โดน
มันเป็นมึงไง
เป็น damage กูได้ยังไงขึ้นที่สูงหรือว่าเฮ้ยน้ำแข็งก็โกงนะเว้ยมึงแข่งแบบเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ไปไหน
มันหนืด มันเดินแช่ได้แล้วระเบิดกำแพง
ไอ้เต้มึงขึ้นด่านฟ้าไงวะบ้านในเขาอ่ะมึงไม่ได้ทำทางขึ้นไปหรอ
มีทำแล้ว
ผมไปทางไหนอะ
เลย
ดูดิ ดูดิ ด
ดาดฟ้าทีู่อะไรวะ
ตรงไหนวะ ด่านฟ้าข้างบนอ่ะ ด่านฟ้ามันมีตรงอื่นด้วยเหรอแต่ อุ้ยเฮียปืนใครอ่ะ ใครรู้ยังวะ
แบบคุณกูดิ
ไม่เห็นว่าบอสเป็นอะไร
มันต้องน้ำแข็งระเบิดเลยถึงจะไล่
ไปไปเอาเฮียเข้ามานี่หมดเลย
ก็ใช้กระสุนเลยอยู่
เฮ้ย รั้วพังเหรอ อ๋อรั้วพัง รั้วพังเหรอ <laughs> รั้วแตกไอ้เหี้ย
ไปสร้างนะ
<laughs> ไปทำไม อยากขึ้นไปข้างบนแหละไอ้เต้อยากขึ้นไปบนหลังคานู่นอ่ะ จะล่วงเลย
ราคาไหนวะ
คาบ้านไอ้เขา
ขึ้นได้เหรอไม่ทำทางขึ้นหลังคาไม่มีที่ขึ้น มีที่ไหนเหรอ
ยังไม่สร้างเลย
มันไม่ได้ทำหรือเปล่าแต่ว่าไม่ได้สร้างไม่ได้
หลังคาไหนอะ จะขึ้นไปทำไมมันไม่มีที่ขึ้นมันไม่ใช่ระเบียง
ขาบ้าน จะขึ้น อยากขึ้น
ไหนมอน
ก็รอก่อน
นู่นนะ
มาแล้ว
ที่สไนกูโอกาสติดระเบิดโคตรยากถ้าไม่โดน weak spot อ่ะ
ตายได้
กูยังไม่ได้ขับกองมาเล่นเลย
ตายได้เหี้ย
เหี้ยเดี๋ยวเจอกองหกดาวไอ้สัตว์
สวิตช์ไป
เดี๋ยวสวิต
อาบยังอะ
ขับแล้วเวกเตอร์ขับแล้ว เจอกองหกดาวไอ้สัตว์เหี้ย
เฮ้ยจะพังแล้วเหี้ยกระจก
กูชอบยิงเลยพวกตัวที่มี weak spot เนี่ยสไนกูยิงเข้า ตัวที่มี weak spot อะ snipe กูยิงเข้านัด40,000อะ รวมระเบิดด้วย ส่วนรวมระเบิดเอ้ย
อ๋อตัวใหญ่มาก
กระจอกกระจอกไอ้เหี้ยนี่กระจอกไอ้ควายตายซะไอ้เหี้ย
ไม่เห็นตายเลยสัตว์
เดี๋ยวก็ตาย จอกจอกไอ้เหี้ยนี่จอกไอ้เหี้ยนี่จอกไอ้เหี้ยนี่กระจอกไอ้เหี้ยนี่กระจอก เก่งหรอกไม่เก่งเท่าไหร่หรอก ที่ลืมเปลี่ยนเดี๋ยวเวียนไว้สัตว์ จอกไอ้ควายตายไอ้เหี้ยจอก22 วิ ไอ้เด็กที่นั่นของใครอ่ะ เจ้าของไอ้เขาขุดอย่างรัวขุดไม่หยุดไม่สนมอนด้วยไอ้เหี้ยประเด็นอะ
ตาขอยืนหินกันบ้านอีกเดี๋ยว
ไม่มีแล้วถ้าอยู่เทเต้
อ่า
ก็คือมันขอไอ้ต้าตลอดแล้วกูเป็นคนดอกให้มันไอ้เหี้ย
อะที่กูอยู่ในหีบอะ กูก็พูดอยู่
อืม
กูเลยงงี
ว่ากูไม่ม กูเก็บไว้ในหีบหมดแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
กูพูดไปกี่รอบแล้ววะไอ้เต้
ต้ามันวิ่งดอกให้มึงมั้งเมื่อกี้ไอ้สัตว์
กู
ใช่ต้า ตาอุ้ย
ไม่ใช่ กูไม่อยู่กับกูตอนนั้นไอ้เต้มาสร้างไว้กูให้เต้หมดเลย
เอ้ยไม่
ไม่ได้ให้เต้กับกูเรียกว่าให้สาธารณะ คือสู่สาธารณะหมดเลย
มันไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเล่นต่ออาทิตย์ได้กี่รอบกูไม่รู้
ถ้าจะรอบเดียวปะถ้าเป็นแบบก็ไม่รู้ว่ามึงก็ลองมึงอยากรู้มึงก็ลอง
ได้อีกเนี่ย
อยากรู้มึงก็ลอง
ได้อีกอะกดแล้ว
มึงปิดรั้วประตูด้วยเพื่อน
ไม่หมายถึงว่ามัน เรียกได้แต่ว่าหมายถึงว่ามันจะได้ของไหมไม่รู้ไง
มึงเรียกตรงนั้นน่ะ มึงตีพังนะตอนน่ะไปปิดประตูก่อนพังไปรั้วพัง
อ่า
ไม่คือต่อสัปดาห์มันเรียกได้หลายรอบไปเขาแต่ว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนอะของรางวัลมันจะได้แค่สัปดาห์ละครั้ง
ตาช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนยังไม่มาเรียกซะแล้วไอ้สัตว์ ไปเก่งซะแล้วไอ้เหี้ยไม่รอเพื่อนด้วย ไม่ชอบกีกี้ที่มันอยู่ห่างกันเลยวะ
ตั้งรั้วแป๊บ
ไอ้สัตว์ไอ้เต้ก็พูดอยู่ไอ้สร้างหรือว่ามึงเรียกก่อนสร้างอีก
นี่บ้านกระจกเดิม
เต้เพื่อนมึงอะไปเก่งซะแล้วไอ้สัตว์
มาไม่มาก็นั่นแหละ
อ่า
นี่ไงไอ้สัตว์พังไหมไม่รู้รู้แค่มันจะตายแล้วไอ้เหี้ย เลือดเต็มนี่
บอกเลยใช่เลย
เลือดเต็มนี่แล้วอะ
ไว้ก็
กูยังไม่ได้เปลี่ยนเดเวียนไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูว่าจะเปลี่ยนเดเวียนไอ้สัตว์เอ้ยรีบซะด้วย เกินกระสุนยี่หาย ตัวเล็กอะ
สร้างนี้ไว้แล้วกัน
กูยิงแม่นซะด้วย
เอ๊ะมัน ทำขึ้นยังไงวะ
เอ้ย
เอาที่กระสุนหมด
ทำไมเลือดบ้านรถอ่ะไม่ดูเลยข้างหลังอะ
ไก่เหี้ยนี่มันตีอยู่เนี่ย เฮ้ย ไอ้เต้รู้จักของใหญ่เปล่า
อยาก
ของใหญ่อะ อยู่กูเนี่ยกูมีของใหญ่อยู่ อุ้ยเหี้ยกดผิด ร้อยบ้านแตกปะเนี่ย
แล้วบ้านเขามันไม่ใช่ บ้านระดับก๊อตนะ กูใช้มันเป็น
เฮ้ยบอสมา
skin เฉยๆอะ
บ้านเละบ้านไม้อะไอ้เหี้ย
เลือดมันน้อย
เฮ้ยระเบิด18,000 28,000โอ้ย
นู่นคลานเข้าไปแล้วเพื่อนโอ้โหไอ้เหี้ยไม่มองไอ้สัส
ถ้ามันใช่บ้านระดับกดมัน
ค่าอะไรนะ
skin เฉพาะบ้านไม้ปะหรือบ้านอย่างอื่นด้วย
น่าจะ
ทุกอันเพื่อนแต่แค่ว่าบ้านไม้มัน วัสดุมันใช้น้อยมากไงเพื่อน คอสประหยัดอะ เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
ประหยัดแต่ได้เท่ากันอะสวยเหมือนกันแต่ประหยัด
อันนี้คือบ้านในราคาประมาณ4 ล้านเว้ยถ้ามึงอัพวัสดุอาจจะเป็นประมาณ20-30 ล้าน
เออเฮียก็ต้องแพงไปเรื่อยมึงเห็นไหมน่ะมึงเข้าใจไหม
แล้วคนที่สร้างก็จะบ่นแบบโอ้โห
มึงเข้าใจเรื่องวัสดุแล้วยังวัสดุกระจอกอะ
อ่า
แป๊บเดียวมันก็แตกไอ้เหี้ย
โทษแล้วกันนะ
เหมือนถามที่ไม่ผ่านการฝึกฝนแป๊บเดียวก็แตก
มันแค่เอาไม้มาย้อมสีอะไม้เนี่ยข้างหน้ามึงเนี่ยมันคือบ้านมึงเปลือกเปิดข้างหลังอะ
บ้านย้อมแมว ไอ้เหี้ย
ไม่แต่ตัวบ้านอะตัวบ้านเป็น ปูนจริง
เอ้ยตัวใหญ่มะ
ออกมา
นะแบบไม่โหลด
แปะไม้ไป ปั๊ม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 
ไม่โหลดไอ้เหี้ยละ มันติดก่อไอ้เหี้ยอะไรวะกูยิงเข้าระเบิดแค่40,000 50,000เองนะ
โอ้กูน้ำแข็งจัดเยอะเอง เว้ย
ไม่มึงเพิ่งมึงกูสุดแล้วเพื่อนกูจะสุดแล้วเนี่ย
อ่า
กูขาดออฟลองอ่ะกูสุดแล้วอ่ะมึงคิดยังไงอ่ะ
ตายละเหี้ย
เย่จบแล้ว
ไอ้กูขาดออฟลองกูสุดแล้วเนี่ยแต่ในคลิปอ่ะ DPS มัน900,000นะกูเพิ่งทำได้แค่แสนเดียวนะ
มอลูน่าโอ้เหี้ยถ้ามอลูน่าก็
ใช่มันมีลูน่าด้วยมีไอ้อันอื่นด้วย
ไป
แต่ไอโน่มันก็200,000 300,000เลยนะกูหาไอโน่ 2-3 เท่าเลยนะไม่รู้ล่าสุดมันเท่าไหร่แล้วตอนนั้นที่ถามมันประมาณ200,000กว่า
ไม่รู้อ่ะ
หาไอโน่2 เท่าเลยนะ
ก็ประมาณนั้นนะ
กูหาไอโน่ 2 เท่าเลยนะตอนนี้หมายถึง
200,000 นี่เกิด DPM อ่ะ
damage ตอนนี้ที่กูมีทำได้อะ
แต่ถ้า damage ระเบิดอะระเบิดไอโน่ประมาณ150,000
ระเบิดอย่างเดียวเหรอ
ระเบิดตุ้มตุ้ม ประมาณนั้น
นั่นแหละ นั่นคือสิ่งที่กูต่างไอโน่อยู่ น่าจะเป็นออฟลองด้วยถ้าชุดกูใส่ใช้เหมือนกันแล้ว ปั๊บออฟลองบลาบลาบลาลิเบียดอีกนิดหน่อย
ของ
ได้เพิ่มมา1,200โอเค
ล็อกอยู่ไหนวะล็อกอยู่นี่ เฮ้ยโดนกูแน่โยกดาวไงไว้สัตว์
2,000 years later.
เดี๋ยวรอต้าเปลี่ยนของก่อนค่อยเอาใหม่
ไม่กูค้าของเพิ่ม มันก็ยิงไปก่อนไอเต้อยู่เวลาไอเต้อยู่มันก็ยิงกันไปก่อนได้
กูสร้างรั้วกั้นบ้านแป๊บนึง
เว้ย
เอาอะไรเอาไม้เหรอเนี่ย
เอาล่ะทีนี้กูต้องไปดูกองด้วยภาษากองทำยังไง
ใช่ต้องเบลกอกด้วยเผื่อน่าจะเบลไม่เหมือนกัน
แต่ว่าพวกมอดพวกอะไรพวกเนี้ยมันใช้ยังไงกูไม่รู้
นั่นแหละมันน่าจะไม่เหมือนกัน
ค่อยมารื้อแล้วกันนะเต้เหี้ย
เฮ้ยมึงด่าไอเต้ได้ไงวะ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับพ่อมึง ไอ้เพื่อนมึงนี่แปลกๆนะไอ้เต้
เออ
โยขอโทษ
เต้บอกแปลกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาเดี๋ยวไม่พูดนะไม่พูดเลยนะ
เอา ไอ้เหี้ยเล่นตัวเองซะแล้ว
ไอ้เหี้ยรู้ตัวเฉย
เล่นตัวเองซะแล้ว
งงเลยยังไม่พูดเลยนะพี่
ทางสเตน
สติ๊กเกอร์มันขยับด้วยเท่ว่ะ ว่าสติ๊กเกอร์ขยับ
พิโทป๊าบ99/99
มึงพวกมึงเสร็จยังเนี่ย
มึงก็เรียกไอ้เต้อยู่ไหมนะถ้าไอ้เต้อยู่ก็เรียกไปก่อน เต้ไม่อยู่ก็รอแป๊บนึงใจเย็นนะ ใจเย็นๆนะ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวนะเว้ยเขา จำเอาไว้
ภายในกี่วันนะ
มึงไปถามคนโรมดิกูไม่ใช่คนกรุงโรมไอ้สัสไม่มาถามกูเฉยเลย
<laughs> เหี้ย
เหี้ยรู้ไหมแน่ครับ
ถามสถาปัตย์ดิวิศวะไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยกูสร้างรั้วละเป็นรั้วไม้นะ
ดีใจด้วยเพื่อน ยอดไปเลยสำหรับการสร้างโรงมึง
ใช่จริง
ไม้เลย
กูดีใจสุดๆถ้ารอไม่ได้ก็ยิงกันไปก่อนหมายถึงว่ามึงก็ยิงกันไปก่อนมึงก็ยิงไปก่อนเลย
จริง เอาได้เลย
รอไม่ได้มึงยิงไปก่อนเลย
กูไม่ไหว
เฮ้ยมึงไม่ไหวได้ยังไงวะเต้อุตส่าห์เทมึงมาอย่างดีเอ้าไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอะไรเอา
กูว่าเปิดกระสุนกับวันนี้แล้วกดผิดอ่ะกูเผลอไปกด reload ปืนพกไอ้เต้ ถ้า สมมุติว่า กด reload ตอนเต็มได้ปะ
ว่า
เฮ้ย หายไปแล้วกระสุน18นัดกูบินไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยปืนไฟกูขยับได้ด้วยเห็นปะ
แบบได้นี่คือไงมันแบบ
จริง ลองดู
กุชชี่เบลอะงูมันเลื้อยมาอยู่
เนี่ยเห็นปะ
แต่ว่า
มันลายมันขยับปะ
ลายขยับ นิดเดียวอะนะ
เฮ้ยปืนกูอะไร
นิดเดียวอะนะ
กูนี่
เห็นปะ
ของกูของกู
เห็นว่ามันขยับปะ
ไอ้ที่นี่อวด skin ไอ้สัตว์
<laughs>
นี่ปืน6ดาวปืน6ดาวนี่ครับปืน6ดาวนี่ปืน6ดาวนี่ปืน6ดาวปืน6ดาว
แต่เขานี่
นี่ปืน6 ดาวนี่ปืน6
เออ
ปืนไฟ
ดาว นี่ปืน6 ดาวปืนเนี้ย
หกดาว
เออ
ปืนไฟ 6ดาวเนี่ยปืนไฟ
ปืนไฟหกดาวเว้ย
โอเคโอเคโอเค
6ดาวเนี่ยปืน 6ดาวปืน 6ดาว
ไอ้เหี้ยกูไฟหนึ่งดาวไม่ต้องมาคุยกูไม่
กู ของกูอ่ะแพงกว่าของกูอีกเพราะมันเติมได้ว่าเฮียสตาร์โคมอ่ะ
คุยหนึ่งดาวไม่ต้องมาคุยกัน รวยไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงรวยแค่ไหนมึงก็เติมไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไอ้ควายของกูแพงกว่าไว้กูแพงกว่า
รวยแค่ไหนมึงก็ไม่มีวันได้หรอก
บูลลี่ใช่ไหม
ขอโทษขอโทษ
สร้างเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาเศษหินมาเนี่ย
คือมันสร้างอ่ะมันเกะกะกูมากกว่ามันจะสร้างให้กูยิงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาดิกดเลยกดเลยเขาพร้อมแล้ว
ทุบทิ้งเลยสร้างมือล้อมนี่แกนหลักมันอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ยเสาเนี่ยข้างในห้ามแตกแตกก็แพ้
พวกทะเลาะอะไรกันวะ
มันติดบ้านเราไง
มันที่จริงมันไม่ได้มาตีบ้านหรอกเว้ยมันแค่
เฮียเวกเตอร์น้ำแข็ง
มันเอ๋อบอทมันเอ๋อเข้าใจปะเออ
มันเป็นทางผ่าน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 
มันก็เลยแบบไอ้นี่มันก็เรียกดิ
ก็แบบแวะสักหน่อยละกันผ่านอ่ะไอ้เฮีย
เออล้อมเหี้ยเนี่ยล้อมไปให้หมดอ่ะ
โอ้ยเชี่ยกดผิดอีกแล้วไอ้เสิร์ชกูกระสุนเต็มมึงโยนทำเฮียอะไรหายไปแล้ว40 กว่านัดเนี่ยไอ้สัตว์กดเล่นเนี่ย
เออกูจัดการเอง ไปไปลุกไปไหนไปจัดการ
ไหนเรียกยังอ่ะ
ใช่เลย
ไป
เรียกยังอ่ะ เรียกยัง
เหี้ยยังเกตอะไร
เต้มันไล่เต้มันไล่กูอยู่เชี่ย
ได้ไล่อะไรวะทำไมอ่ะ
เกะกะ
เกะกะจริง
เกะกะว่ะ
กูบอกเลยให้ทำด่านฟ้าให้เต้เฮียบันไดลิงก็ได้เนี่ยให้กูห้อยขึ้นไปหน่อย
เจ้า
ให้กูทำเหรอ
ทำเป็นไหมล่ะไอ้เหี้ย
ให้กูทำล่ะให้กูทำบ้านมึงจะเละนะ
ไม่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 
กูจะตอบแบบ
รอเต้แล้วกัน
มึงรู้จักก่อนไหนปะ
<laughs> กูรู้ นึกออกอยู่ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเต้ทำจริงฮะ
แบบ ไหนอะ
ลื้อด้วยนะ
ไหน อุ้ยเหี้ย ไอเต้ไอเต้ไอเต้อันนี้มึงมาชนกูแล้ว
ขึ้นได้เลยไปดิ ขึ้นได้สบาย
เหี้ยมาชนกูแล้วเนี่ยเหี้ยโคตรสูงเลยสัตว์
เอ้ยจริงๆสร้างอย่างนี้ก็สวยนะเอาไว้ค่อยมาสร้างเล่นแล้วกัน
บันไดพยาพาไปหาโพงเหี้ย มึงดูวันพีชป่ะไอ้เหี้ยแฟรงกี้อะต่ออย่างเงี้ยแหละ
เออ
บันได
ไอ้เหี้ย
วนที่ไม่มีเสาไอ้เหี้ยมันห้อยแล้วเรียกอย่างเนี้ย
ตอนตกอะ ยัง
เอ้า อยู่ครบเนี่ยอยู่ครบ
เร็วจะไปอัพชุด
โอ้ยใจเย็น
แล้วไอ้ค่ะเนี่ยอยู่ครบแล้วไปอัพชุดคาลิเบรตอะไรเต้
มันตังแล้วยังไม่ย้าย
กู
ข้างล่างอะไร
ต้องหา
ขอหกพัน
แตกวะ
ของ
นี้ก่อนได้ไหมล่ะ
หาของอีกเฮ้ยมึงต้องหาชิ้นส่วนด้วยนะหมายถึงว่าไอ้ต้าคราฟของอะชุดอะมึงต้องหาด้วยนะบางทีชุดอะใช้หนังพิเศษมันข้ามมันเพิ่ม element นะ
ใช่เหรอ
เออของมันน่าจะต้องใช้หนังกระต่ายใช่มันก่อนคราฟมันให้เลือกหนังได้ไง
ใจคราฟอ่ะนะ มันถึงใจคราฟใช่ปะ อ๋อแล้วมันหนังพิเศษมันช่วยอะไร
ตอน เลือกคราฟไปเถอะ
ต้องไปดูใช่ไหม
กูก็ครับใช่ถ้าอย่างกูกับมึงน่าจะใช้ของใกล้ๆกันเพราะว่าสาย element มันก็น่าจะเพิ่ม
เริ่มยังอ่ะ
element
มาแล้วนี่ไอ้เหี้ย
ใช้อะไรอ่ะมึงใช้อะไรอ่ะ
น่าจะใช้พวกหนังกระต่ายหนังแพะอะ
ไม่ใช่
A few moments later.
เข้ามาได้ไงเนี่ยออกไป
ก็มันมีทางเข้ามันก็เข้ามาได้ดิ มันอารมณ์แบบอิราชัยมัสเซ โดโซ กดผิดอีกแล้วไอ้เหี้ย
ในบ้านในบ้าน
โอ้ย
สร้างประตูปิดแบบ
ระเบิด10,000เงา
ตาโคตรโหด
โหดเหี้ยอะไรปืนพกกูยังงงอยู่เลยแต่ว่าไม่มีกระสุนก็โยนได้ damage เนี่ยแต่ไม่จำเป็นต้องมีกระสุนกันเลยมันก็ไม่เปลืองนะ
หมายถึงว่าตอนโยนยังไงก็เสียอยู่ดี
ไม่เสียดิหมายถึงว่าตอนโยนมันไม่เสียมันเสียด้วยเหรอ
ว่าเปลี่ยนแม็กอะนะ
ก็มันเหลือศูนย์นัดแล้วมันยังเสียอีกเหรอ
เปลี่ยนแม็กอะ มันปลามันหายไปห้ามึงไม่เห็นเหรอ
เหรอ
ถ้ามึงลองปลาทิ้งเลย
<coughs> ตอนนี้กระสุนเต็มมาดิ
อ่ะมึง
มันจะเสียในแม็กด้วยนี่
ลองดู มันก็ต้องปลาที่มันต้องมีกระสุนไม่ใช่เหรอไม่งั้นมันจะแรงอะไร
ก็ศูนย์นัดเมื่อกี้ซูปาศูนย์นัดมัน5,000
มันจะปลาทำไม ไม่รู้ไม่ได้เล่น
อันเนี้ย เนี่ยศูนย์นัดปลา 3,600 77เพิ่มมา18เท่าไหร่วะ
ไม่มันก็ดูดิว่ามันเสียกระสุนเปล่า จะดูตรงไหนอะ โอ้ยเหี้ยคนแรงสัตว์ เก็บน้องก่อน
เสีย ไอ้เชี่ยศูนย์นัดก็เสียวะ
งั้นมึงปลาตอนที่มีนัดคุ้มกว่า
มีนัดก็เสีย
ไม่หมายถึงว่ามีน้ำก็ได้ damage แรงไม่ใช่เหรอมึงพูดเองอะ
มีนัดมันประมาณ 10,000อ๋อหมายถึงว่าถ้าโยนเต็มใช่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 
ไม่รู้ เออมันก็
ถ้า 18นี่ 18
โยนที่มีนัดดีกว่า
20,000กว่า
นั่นแหละ
18นัดก็คือไว้โยนอย่างเดียวไอ้เหี้ยไม่ต้องยิงแล้วปืนส้นตีน
มันต้องยิงก่อนเก็บมันต้องเก็บแต่อะไรหรือเปล่าแล้วก็ค่อยปารัวๆ เห็นเขาเล่นกันนะ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปดูไม่ได้ดูเลย
มาแล้ว
ไปทู
รอเพียบอส
สี
ไอ้เหี้ยเพลงอย่างร้องเลยสัส
โย โยเห็นลังกวาง
เกิดอีกฝั่งหนึ่งอะ
ก็ไปดิ นี่โยน
บอสเหรอ
ระเบิดเข้าบ้านไอ้เขา
เอาเลย
ไม่แต่ว่ามันไม่น่ามีระเบิดกับบ้านไอ้เหี้ยติดรั้วไอ้สัตว์ เฮียนอนสีทองไอสัตว์ นอนคนแรกสีทอง ของไอ้เขาแน่เลย
ขุดหินอยู่อะเจ๊
นอนสีทองคนแรกดีอยู่
เอ้ยเอ้ยเตะเอ้ยบอสมา
เอ้ยกูไม่ต้องยิงแล้วไอ้เต้เก็บหมด ถ้าไปปืนมึงช้าเอาไว้เต้
กูยิงเคาะมันต้องเล่นเคาะ
อ๋อ ออกออก
ขอกี่ทีอะ
ออกกับหัวมึงก่อนเลย
อืม
ใส่ <laughs> หลุดซะด้วย
<laughs> ไอ้นี่คือประตูมึงอะไอสัตว์กูถามจริงเหอะ
เลย
ไม่หมดเวลาเลยเด็ก10 วิแน่
หมดแล้ว
เด็ก10 วิโอ้ยกดผิด
บอสใหญ่ตายก็ไม่มีแล้ว
ไป
แต่มันได้10 วิไงหมายถึงว่าของมันไม่ drop เนี่ยหมดแล้ว
อ่ะ
ต้องไปเก็บไว้เนี่ย
เก็บไปได้เต้ได้สตาร์ซอส
เลือกโปรป่ะ
โอ้ ตายบนบอกไป
จะได้ของ
เราเลือกโปรนะ
ดีสุด
เฮียเวล40ไม่ใช่โปรละชิบหายละ
ตีก่อนเฮียเข้ามามันโหลดนาน
เวล40ไม่ใช่โปรละไอ้เฮียกูรีบซะด้วย ตัวโปรมึงได้เนี่ยเต้
กูไม่ชอบตัวนี้เลยอะ
ไงตัวเนี้ย ที่มันทุบพื้นแตกอ่ะ
เฮ้ย
มันต้องตีตรงไหนวะ
กูลืม
อันนี้
กูลืมเลยกูลืมเลยเองเลยครับไม่ต้องกูยกเอง
เฮีย โอเค
เฮ้ยจานกูเพิ่งรู้ จะกวาดกูแล้วเหรอ
นั่นคือ damage ที่กูทำได้ในสำหรับเวล40ไอ้เหี้ยกระจอกชิบหาย
กวาดกวาดกวาดวิ่งวิ่งเอาแล้วลิฟต์พุ่งมา
โอ้ยเหี้ยลืมแดก เฮ้ยทันด้วย
ไอ้เหี้ยมันไม่ติดไฟควยเฮ้ยชิบหาย
<laughs>
แล้ว ตีข้างบนหัว
นี่คืออะไร ไม่ติดระเบิดด้วยเต้
โอ้แสดงว่าอ๋อไอ้ตัวนี้มันในนี่นี่ว่า
ไม่ขึ้น immune ไม่แพ้ธาตุเลยเหรอ ที่จำได้เมื่อก่อนมันแพ้ธาตุนี่มึงไม่เคยเก่งขนาดนี้นะไอ้สัตว์
บูอายบูอายมันแพ้บูอาย ตีตรงท้องมันเอาเม็ดเม็ดมาเม็ดเม็ดปลาท้องมัน ยิง
แต่ว่า damage ปืนล้วนเลยเฮียเนี่ย
งั้นกูต้องไปเล่นในนี่
ไอ้สัตว์
ทับเนล
เหี้ย
เอ้ยไม่ใช่ทับเนล
ระเบิด
บล็อก ทุบทุบทุบต้าทุบ
โอ้ยเฮียกูโดดแล้วนะไอ้สัตว์
โอเค มึงค้างเหรอ
ฮะ
ยืนนิ่งอ่ะ
อ้าวกูหาไอ้นี่อยู่ ปั๊บเออเนี่ย
ทีนั้นมันกวาดไปอีกฝั่งนึงอะถ้ากวาดฝั่งตรงนี้ฮะ
ไอสัตว์ดีนะกู ไม่ได้ แดกเพิ่ม element อะไอ้เหี้ย นั่นเปลือง buff แย่
ไอ้ต้าคุมกูหน่อยได้ปะ กูอยากเปลี่ยนสาย
แต่นะ เอาเดี๋ยวถ้ากูคุมได้นะ
บอกก็พอมันทำอะไรอยู่เปลี่ยนสาย
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะอ๋อคุมท้อง ถ้ากูเอาเนี้ยโยนใส่ท้องเลยได้ปะ
โยนได้
เบากว่ากูยิงเอง
เปลี่ยนแรงอีกครับ
แต่มันเบากว่ากูยิงเองอะ ถูกแล้วปะเป็นนี้เอ้ยเต้มันล็อกมึงเต้มันล็อกมึง
ไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วพอกูพุ่ง กูไปริมสุดเลยเหี้ย มาฟังนี้ก่อนมาฟัง
ล็อกใครอะล็อกมึงอีกแล้ว
รอบ เอาที่เดิม
<coughs>
ที่ไม่ได้บะไม่ได้เล่นสาย ฟูอาร์ซะด้วย ไม่ได้สายฟูอาร์แล้ว
มีอีกรอบนะปะถ้ากูจำไม่ผิดน่าจะมี3 รอบ
มอนเต็มเลยเสา อันนี้แตกแล้วป่าวะแตกแล้วกูไปตรงกลางไอ้ต้าไปริมสุดเลย โอ้เล่นตรงกลาง ฝั่งซ้ายน่าจะระเบิดไปเลย
ทุบกลางแตกแล้วเราจะเล่นไงวะ
ไม่ให้เทรดมันสองอันไงเทียสองแล้วก็ไปริมสุดน่าจะตายก่อนน่าจะหมด
อ๋อ
กูไปเอาไปที่อ่ะ วาด
มือกวาดปะน่ะ เต้มันกวาดปะ
วาดวาดวาด
ที่มันไม่ตี element เนี่ยคุณคิดว่า แล้วกูจะเล่น element ไอ้สัส
เนี่ยแต่ว่าเล่นยาก
ยาก
ไม่มีนั่นเลย
เอาก็จบตานี้กูว่าไม่ต้องฟาร์มอะไรเฮียเนี่ยดีนะที่ไม่ได้กดโตมากูว่าดีละ
เออฟังเลย ตัด ไม่เข้าแล้ว ระวังต้าตูม
ไม่โดน มันเล็งมือดิมือนายเป็นเดียวมาเลยเล็งมือไง
อ่า
จริงว่าถ้าเกมนี้มันทำให้บอสเล็งตัว damage น้อยสุดอะว่าแตกยกตีอะดูทรงนะ
มีท้องโอ้ยเหี้ยตรงกลาง กันเท้า เออไปไปตาไปเอามา ไปฟัง
มึงจะไปอีกฝั่งนึง อ้าวอันนี้คือมันล็อกแล้วปะ
ฝั่งนี้เออ
มันล็อกตรงกูหรือล็อกตรงมึงเนี่ย
ล็อกกูสิ
อ๋อล็อก ไม่เห็นมันมีเลเซอร์ค้างไง เรื่องสงสัย
นี่ขนาดไอ้นี่นะเนี่ย สีเป็นสีมันเรียกว่าเท่าไหร่วะ
เวล40
มันคือ hard หรอหรือว่า
มันน่าจะ
normal วะ
normal <laughs> น่าจะ normal นะเพราะกูไม่ได้เปลี่ยน
ลำบากเนี่ย
กูรู้สึกว่าดีแล้วไอ้เหี้ยที่ไม่ได้กดโปรมาไอ้สัสมันกันแตก
เอ้ยกูซ้ำเหรอที่สามรอบแล้วนะตรงนั้นนะ
ทำไรอะ
โอ้ยแมวอยา
เต้ระวัง เต้จะไปบอกกิงกี้มันปล่อยบอกกิงกี้
ว่า
กวาดกวาดกวาด ตายแล้ว
ติด เจเวียนจริงไหมเนี่ย
ระเบิดไม่ติดควยเลยเลยสัตว์
ยิงไปหนู
ข่าเหี้ยแหละ ตายซะไอ้เหี้ย
มันจะจับมันจะจับต้องฆ่ามันก่อนถ้าจับมันชิบหาย
ตาย เฮ้ยได้เดเวียนอะไร
ไอตัวนี่เนาะ
อ๋อทหารเอาห่วย
กันบ้าง
ไปไอ้เหี้ยไปตีตัวอื่นเถอะ